น้องโคตรใหญ่ อู้นี่ครับ นี่ปลาข้าวพี่น้องเนี่ย ใส่สวยๆเลยครับนี่ สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดักเบ็ดครับ มากับพานหนูดับแนวครับผม เหยื่อที่เราจะใช้ก็เป็นเหยื่อลูกปลาหมอครับแต่ว่าหนูดับแนว เลือกใช้เป็นลูกปลากระดีครับ
อยากแก้มือ ไม่ยอมแพ้ผมไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลูกปลาหมอกับลูกปลากระดีตัวไหนจะเด็ดครับผม
จะยอมก็ยอมเถอะ
<laughs> ผมไม่มีทางยอมหนูดับแนวแล้วครับเรื่องใส่เบ็ดนี่ต้องเอาชนะม้อยได้ เดี๋ยวติดตามกันไปดูเลยครับนี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ อันนี้เป็นของผมครับเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นหนูดับแนวครับ เราใช้เบ็ดยาวเด้อพี่น้อง เพราะว่าดักข่วย มันจะลงไปใส่ยากนิดนึงครับต้องใช้คันยาว ของผมก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรหกสิบครับ ของหนูดับแนวก็น่าจะประมาณเมตรยี่สิบ
จ้าสูงค่ะ
<laughs> ส่วนขอนี่ผม ใช้เบอร์สิบหกหรือไม่ก็เบอร์สิบห้านี่แหละครับพี่น้อง แต่ของหนูดับแนวนี่เป็นเบอร์สิบเจ็ดทั้งหมดเลยครับ ของผมก็เป็นสายลีดครับนี่สีเขียวๆนี่ครับผม ส่วนเหยื่อครับ นี่ครับ ลูกปลากระดีครับหนูดับแนวครับนี่ ส่วนของผมครับ ปลาหมอครับ ไปครับ เดี๋ยวติดตามผมไปใส่เลยครับผม เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นแรกกันเลยครับ นี่แหละครับขั้นแรกเราครับพี่น้อง มันก็จะดิ้นอยู่ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเราจะ โอ้เราเขาดักแล้วไม่เก็บพี่น้องเลย โอ้หมุนป่าหมุนโลกพี่น้องเลย ทรมาน ครับขั้นที่สอง เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อครับ อากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องคืออย่างฝนจะตกนี่ครับ ปลาก็เริ่มจับหมู่ครับพี่น้องเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวเราดักไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ปูปลาหมอก็ตัวใหญ่ ไปครับติดตามผมไปเรื่อยๆเลยครับ ครับพี่น้อง ปลาอะไรครับ เห็นคันเบ็ดยวบๆเลยครับนี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเป็นปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับผม โอ้พี่น้องใหญ่ครับ โอ้ โอ้พี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ปลากุดใหญ่ครับพี่น้องนี่ ใส่สวยเลยครับนี่ หน่วยใหญ่เราก็นับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนูดับแนวจักไปทางไหนครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม โอ้พี่น้อง จักปลาอะไรฟาดเหยื่อขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับ เป็นสายเชือกไหมพี่น้อง โอ้รอยมันคานดูหน่อยครับ เดี๋ยวเราเสียบเหยื่อใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเรา ทำงานต่อเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็ยังดักเบ็ดไม่หมดหรอกครับแต่ว่า เป็นห้วยที่เราไม่เคยมาใส่ครับ เดินไปเดินมาหลงแม่พี่น้อง ป่ามันโลกโพด เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ นี่แต้มหนึ่งครับพี่น้องปลาอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พี่น้องเห็นคันจมไหมครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนดื้อปลาอะไรครับ คันข้างล่างพี่น้อง ต้องลงไปพุดเลยนี่ ปลาอะไรครับพี่น้อง อู้กดพี่น้องกดใหญ่ อู้นี่ครับ อู้ กดใหญ่พี่น้องนี่ อู้ใส่สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโพสต์กันเด้อพี่น้อง ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เอาละครับพี่น้อง หลังจากเรากู้เบ็ดมาได้สักพักครับ เรามี action ให้พี่น้องดูแล้วครับผม ไปดูครับปลาอะไรนี่ พี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ กระชากคันเบ็ดไหมครับนี่ ดูที่ครับปลาอะไร โอ้ปลาข้าวอีกแล้วพี่น้อง ชุบ ข้าวอีกแล้วครับผม น้องเห็นไหมครับนี่ โอ้ไว้นี่ปลาข้าวคือเด่น พาติดตามไปเรื่อยๆครับผม ขออนุญาตปลดครับ แหมพี่น้องดูความชันบะนะ ลงไปใส่ได้ยังไงน่ะผมยังงงตัวเองคือกันนี่ โอ้ย บูเกินดู โอ้ ดูอะครับ ว่าจะได้คลิปให้ พี่น้องได้รับชมแต่ละคลิปเนี่ย โอ้ ลำบากอยู่ครับผม แต่พวกเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามครับผม เอาละครับพี่น้อง ปลาอะไรครับ นะครับ มี action อีกแล้วครับผม เอ๊ะหางแวบๆเหมือนจะเป็นปลาข้าวครับพี่น้องปลาข้าวหรือปลากุดเนี่ย โอ้ปลาข้าวอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ข้าวอีกแล้วครับผม มันหมานครับพี่น้อง ติดตามไปครับ เอาแล้วครับนี่พี่น้อง นี่ก็อีกคันหนึ่งครับนี่ปลาข้าวครับพี่น้องนี่ มองมาเห็นหัวเลยครับ แป้งไส้ไม่ใหญ่แล้วครับพี่น้อง เออ มีไส้นี่ครับตอนเช้า นี่ครับ ไส้ไม่ใหญ่หรอก ไป เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับผม รูปผลงานครับพี่น้อง อันนี้ของโทนสายเขียบครับนี่ นี่ครับ ส่วนนี้ของหนูดับแนวครับผมนี่ น้องตัดสินเอาเด้อ ระหว่างปลากระดีกับปลาหมอครับ คลิป
มาดับเดี๋ยวเวลามันเจ็บขาเดินไม่รอด จ้านี่เนี่ยฉันก็ได้นี่เป็นสองสามกิโล
อะไรนะ โอ้ปูพี่น้อง เยอะเลยนี่สองสามโลไปแล้ววะนี่ ครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่า พี่น้องจะได้รับความบันเทิงจากพวกเราอยู่เนาะครับเนาะ แล้วคลิปต่อไปก็ เราจะไปหากินอะไรไปทางไหนก็ฝากพี่น้องติดตามเลยเด้อครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับ
ไปเจ็บขาก่อนค่อยว่ากัน
<laughs>